สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราว Thunderbolt กันดีกว่าครับ ณตอนนี้เองเนี่ยรีวิวแรกรอบ Test Screening อ่ะก็ได้ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งก็เป็นรีวิวที่น่าเชื่อถือมาก เพราะว่าคนที่ปล่อยรีวิวออกมาเนี่ยก็เคยปล่อยรีวิวของ Captain America ภาค สี่ ออกมาก่อนหน้านี้ แล้วมันก็ตรงแทบจะหมดทุกอย่างเลยนะครับผม อันเนี้ยก็เลยคิดว่าก็เป็นหนึ่งในรีวิวแรกที่สุดของหนังที่เชื่อได้นะครับ แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกอีกทีนึงว่าตัวของผมยังไม่ได้ดูหนังนะครับผมนี่เป็นรีวิวที่คนอื่นเขาดูมา แล้วก็รีวิวมานั่นเองครับ ส่วนถ้าเราได้ดูหนังเมื่อไหร่ แล้วก็เอามารีวิวเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ทุกคนได้ดูนะครับผมอ่ะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแล้วหนัง Thunderbolts เนี่ยมันเป็นยังไง มันจะกอบกู้มาเวลกลับมาได้จริง ๆ อย่างนั้นหรอ ก็ต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้เองหนังที่มาในปีนี้อย่าง Captain America เองเนี่ยก็ไม่ได้ทำได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผม เรียกได้ว่าหนังที่ทำได้ดีจริงๆของ Marvel เนี่ยก็คงต้องย้อนกลับไปปีที่แล้วอย่าง Deadpool and Wolverine เลย แต่ทางฝั่งของ Captain America เองเนี่ยต้องบอกเลยพูดกันตามตรงนะครับว่าไม่ดีแต่ก็ไม่แย่นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับผมก็เฉยๆ ไม่ได้ทำให้หนังแบบโอ้โหมันจะห่วยเหลือเกินแบบ Snow White แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมที่แบบจะน่าจดจำสุดๆไปเลย ก็คือกลางๆอ่ะแบบดูก็ได้สนุกดีอะไรแบบนี้ครับผมมันก็ไม่ได้แย่อะไรครับ ทีเนี้ยพอกัปตันมันไม่ได้ออกมาแบบโอ้โห ทุกคน hype up กันหมดเวอร์วังอลังการหนังเรื่องนี้ทุกคนต้องไปดูให้ได้ มันก็เลยทำให้หน้าที่ในการจะแบก MCU เนี่ยฮะมันตกมาอยู่ที่ Thunderbolt นะครับผม Thunderbolt เองเนี่ยจริงๆก็เป็นหนังที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้อยู่เลยว่ามีด้วยซ้ำนะ ถ้าไม่ได้เป็นแฟน Marvel อ่ะ คือถ้าเป็นแฟน Marvel เรารู้อยู่แล้ว แต่ถ้าแบบไปคุยกับเพื่อนผมเนี่ยเพื่อนผมยังไม่รู้จัก Thunderbolt เลยนะครับผม แต่หนังเรื่องนี้นะครับมันมีไม้ตายอยู่ สอง อย่างนะครับผมที่ทำให้หนังเนี่ยมันน่าสนใจขึ้นมาเลยหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ cast ตัวละครของมันเนี่ยจะไปอยู่ในหนัง Avengers Doomsday กันแทบจะเกือบหมดเลยนะครับ ขาดไปแค่ตัวเดียวนั่นก็คือตัวของ Taskmaster จากการประกาศล่าสุดออกมา พอแบบนี้มันก็เลยทำให้หลายๆคนเริ่มสนใจมันขึ้นมาครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นทีมทีมนี้ต่อในหนัง Avengers นะครับผม และอย่างที่สองเนี่ยนะครับ แน่นอนแหละตัวละครที่น่าสนใจที่สุดของหนัง นั่นก็คือซูเปอร์แมนของ Marvel อย่าง Sentry นะครับผมก็จะออกมาในหนังเรื่องนี้ และรวมไปถึงตัวของเขาเนี่ยก็จะมี persona ที่เป็นตัวร้ายด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้จุดประกายความน่าสนใจขึ้นมาได้นะครับผมแต่เดี๋ยวคงต้องรออีกทีนึงแหละว่าใกล้ๆเนี่ยจะมีการโปรโมทอะไรไหมนะครับผมเพราะดูตอนนี้ก็ยังไม่ได้โปรโมทหนักเท่าทางฝั่งของ Captain America สี่ แต่บอกเลยว่ารีวิวเนี่ยออกมาดีมากๆนะครับผมดีกว่า Captain America เยอะเพราะว่าอย่าง test screen เนี่ยเรียกได้ว่า Captain America สี่ ออกมาแบบย่อยยับสุดๆเลย แต่หนังเรื่องนี้มันออกมาตรงกันข้ามเลยนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าในรีวิวเนี่ยเขาเขียนว่ายังไง เขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับผมได้ดูหนังเรื่องนี้ในรอบ test screening เนี่ยเมื่อราวๆประมาณเดือนกับสองเดือนก่อนครับหกอาทิตย์ที่ผ่านมา ตัวของฉันจะไม่พูดอะไรมากนะ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เบื่อหนังธีมซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไป เพราะรู้สึกว่าไอ้หนังฮีโร่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกันหมดอะคือเปลี่ยนหน้าตาฮีโร่อะแต่ว่าพล็อตหนังเหมือนเดิมนะครับผม ตัวเอกออกมาตัวร้ายออกมาสู้กัน ตัวเอกชนะนะครับผม ตัวเอกอาจจะแพ้รอบแรกไปก่อนแล้วก็กลับมาชนะใหม่อะไรก็ว่าไป เขาบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผม และอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูเหลือเกินนะครับกับหนังเรื่องนี้ เพราะว่าไอการเดินทางของตัวละครเนี่ยมันทำออกมาน่าสนใจมากๆนะครับผม dynamic ของทีม Thunderbolt เองเนี่ยก็ดีเกินคาดเลย เรียกได้ว่ามีความเหมือนกับทางฝั่งของ Guardian of the Galaxy เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเออเป็นข่าวดีเลย เพราะว่า Guardian of the Galaxy ภาคแรกเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่ามันเป็นหนังที่ดีเกินความคาดหมาย แล้วก็ช็อกโลกเป็นอย่างมากคือตอนโปรโมทเนี่ยภาคแรกอ่ะมันไม่ได้โด่งดังอะไรมากถูกไหมแต่ว่าหนังออกมามันดีเหลือเชื่อ ก็เลยทำให้สามารถสร้างฐานแฟนคลับ สร้างกลุ่มแฟนๆขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วเลยเลยครับผม ที่นี้เองเนี่ยหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมก็คือ หนึ่ง การเดินทางของตัวละครเนี่ยทำออกมาได้น่าสนใจ สอง นะครับผม dynamic ของทีมก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมากๆ สาม นะครับผมในเรื่องถัดมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวละครสำคัญของหนังเรื่องนี้เลยอย่าง Sentry แล้วก็รวมไปถึง The Void ซึ่งเป็น Persona ตัวร้ายของเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แบบโอ้โหโคตรเจ๋งในหนังเรื่องนี้นะครับผมคือการแสดงออกบทบาทท่าทางการแสดงบทพูดต่างๆ มันทำออกมาเข้าสู่เรื่องราวเนี่ยได้ดีมากๆเลยครับตัวของ Sentry ตรงนี้ และตัวของเขาเองคนที่ไปดูมาแล้วรีวิวเนี่ยก็บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้น่าจะทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่ารีวิวหรือว่ากระแสตอบรับเนี่ยน่าจะแจ๋วมากๆเลยหลังจากมันเข้าฉายไป คือเรียกได้ว่าหลังจากเข้าฉายไปสักอาทิตย์นะ รับรองเลยว่าหนังเรื่องนี้ได้ลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับผม คนรีวิวเนี่ยทางฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยนะครับผมน่าจะให้เรตติ้งเนี่ยเกิน เก้าสิบ บวกแน่ๆเลยครับ ส่วนฝั่งคนดูเองเนี่ยก็น่าจะพุ่งกระฉูดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะครับผมอาจจะผิดได้นะครับ แต่ก็บอกไว้เลยว่าในตอนที่เขาไปดูหนังเรื่องนี้มาเนี่ยคนข้างๆเขาที่ดูมาด้วยกันนะทุกคนก็ดูจะรักหนังเรื่องนี้มากๆ แล้วก็หยุดพูดถึงหนังเรื่องนี้หลังจากดูจบไม่ได้เลยเลยครับผมเรียกได้ว่าคือแบบมันทำลายความคาดหมายของแต่ละคนที่คิดว่าหนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ออกมาดีอะไรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะเฉยๆแต่ทางฝั่งของคนที่ได้ดูมาบอกว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะครับผมทำออกมาได้ดีเกินความคาดหมายเป็นอย่างมากแล้วเอาจริงๆนะครับผมหนังเรื่องนี้เองเนี่ยธีมเติมอะไรอะตอนแรกทำออกมามันก็ดูเหมือนเป็นการเอาตัวร้ายเกรด B มารวมกันถูกไหมมันก็ดูแบบยากอ่ะคือมันไม่ได้เป็นทีมรวมตัวร้ายแบบว่าเอาบารอนซีโมมา เอาทางฝั่งของคิวมองเกอร์ที่ตายไปแล้วมา เอา Thanos มา เอาตัวร้ายเด็ดๆมาครับผม อันนี้เป็นตัวร้ายที่เรียกได้ว่าก็พูดตรงๆอ่ะเหมือนเอาตัวร้ายเกรด B มา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมการทำให้หนังออกมาดีเนี่ยมันต้องเป็นแบบม้ามืดเลยอะและดูเหมือนว่า Marvel ก็จะทำแบบนั้นได้ด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องราวอื่นๆของหนังเนี่ยตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะมีรีวิวอะไรออกมามากกว่านี้ไหม แต่ถ้าถามผมเองนะเห็นรีวิวนี้มาเนี่ยก็ใจชื้นนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะช่วยแบก Marvel ได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าทีมทีมนี้เนี่ยก็จะไปอยู่ในหนัง Avenger Doomsday ด้วยนะครับผมตรงนี้แค่ตรงนี้ก็เพิ่มความน่าดูขึ้นแล้ว แต่ทว่ามันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะการที่จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นออกมาได้เนี่ยการจะปลุกชีพ Marvel ออกมาจริงๆอ่ะแปลว่าหนังเรื่องนี้ต้องออกมาดีแบบยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะครับผมซึ่งก็หวังว่ามันจะเป็นเหมือนกับที่คนรีวิวเนี่ยเขารีวิวออกมานะครับว่าหนังเรื่องนี้มันดีเหลือเกิน มันแบบมีอะไรเหนือความคาดหมายมากๆ และเอาจริงๆนะถ้าถามผมเองเนี่ยนอกจากประเด็นตรงนี้ประเด็นที่ทำให้ผมอยากดูหนังเรื่องนี้ที่สุด คือผมอยากเห็นเซนทรีเว้ยว่ามันออกมาเป็นยังไง อยากเห็นซูเปอร์แมนร่างชั่วว่ามันออกมามันจะเท่ขนาดไหน มันจะเจ๋งขนาดไหน และมันจะมีฉากแอคชั่นในระดับที่เราจะได้เห็นตัวละครที่โหดระดับซูเปอร์แมนเนี่ยออกมาสู้หรือเปล่านะครับผมตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมใส่ใจกับมันที่สุด แล้วก็อยากดูที่สุดเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่หลังจากฟังเรื่องราวนี้มาแล้วค่อนข้างจะใจชื้นแล้วก็รู้สึกว่า เออมันเริ่มจะฟังดูมีความหวังมากขึ้นเยอะเลยนะครับผมกับหนังเรื่องนี้ที่เอาจริงๆก็ไม่ได้โปรโมทหนักอะไรสักเท่าไหร่ หวังว่ามันจะเป็นม้ามืดของปีนี้นะครับผมหวังว่ามันจะทำออกมาได้ยอดเยี่ยมแจ่มจ๊อดออกมาดีมากๆ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่าจะทำได้ดังที่รีวิวเขาบอกมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันมานะครับผมยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ